สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชน แฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เช้านี้เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับ มาทำภารกิจ นะครับ ระหว่าง กำลังเดินทางก็คุยเล่นกันไป เป็นการซ้อมไปในตัวนะครับ เป็นการซ้อมไปในตัวเพื่อ มียุทธการฟ้าสางเมื่อไหร่ก็ จะได้รายงานสดให้ เพื่อนๆพี่น้องประชาชนแฟนเพจทราบ อันนี้ถือเป็นการซ้อมไปในตัว นะครับ ซ้อมไลฟ์สดตอนเช้าไปก่อน ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมง นะครับ กำลังเดินทางไป ดูคดี ของ สองคดีที่โรงพักศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ก็ทั้งคดี เก็บเงิน สี่หมื่น บาท เก็บกระเป๋าหล่นนะครับ สี่หมื่น บาท แล้วก็คดี รถชนตาย นะครับ สองคน เสียชีวิต นะครับที่ยังมีข้อสงสัย ก็เลยวันนี้ถือโอกาสมา ดูคดีให้ ชาวบ้านที่ ร้องขอความเป็นธรรมเข้ามา ว่า ใครผิดใครถูก และเป็นยังไง นะครับ ก็ถือโอกาสสวัสดีตอนเช้านะครับ กับพี่น้องแฟนเพจทุกๆคน วันนี้อยากคุยถึง อดีต นักร้องหมอลำคนหนึ่ง นะครับ นักร้องหมอลำคนหนึ่ง ที่ ปัจจุบันก็ นะครับ โด่งดัง เรื่องพญานาคนะ นักร้องหมอลำคนเนี้ย นะครับ จากนักร้องหมอลำ ซึ่งเป็นคนพูดเก่ง นะ แล้วก็ พอช่วงตกอับก็มาเป็น คนขายรถเล่ ขายผักขายอะไรรถเล่นะครับ แล้วก็เป็นหนี้นอกระบบ นะเป็นหนี้นอกระบบก็ สุดท้ายก็ ต้องหลบหนี ไปบวชเป็นพระนะ หลบหนีไปบวชเป็นพระ ประวัติของ บุคคลคนนี้นะครับ มีครอบครัวเป็นครอบครัวที่ เป็นหมอดู นะครับเป็นหมอดู ปัจจุบันเนี่ย เอาพ่อไปเลี้ยงอยู่ที่คอกไก่ นะมีบ้านใหญ่โต มีบ้านใหญ่โตหลายล้านบาท <coughs> นะครับมีบ้านใหญ่โตหลายล้านบาท แล้วก็พ่อตัวเองป่วยติดเตียง ด้วยความอับอายก็เลยเอาพ่อไป ไว้ที่ เขาเรียกว่า ห้องที่เคยเป็นที่เลี้ยงไก่ นะครับ เคยเป็นที่เลี้ยงไก่ นะ บุคคลคนนี้ เคยใช้ความ กระล่อนปิ้นป้อนนะ ด้วยการเอาพระเนี่ยนะครับ ไปซ่อนไว้ในดินก่อน นะ แล้วก็อ้างว่าตัวเองนิมิตเห็น นิมิตเห็นเนี่ย แล้วให้ชาวบ้านไปขุด พระที่ตัวเองซ่อนไว้ นะ แล้วก็ พอสุดท้ายชาวบ้านก็ ด้วยความที่หลงเชื่อ เพราะหนึ่งตัวเองเคยเป็นพระเอกหมอลำพูดเก่งมีวาทศิลป์ในการพูด นะ เอาพระไปซ่อนไว้ในดิน ขุดเจอก็ เชื่อว่าเป็นพระโบราณ นะ ที่ขุดพบเจอตามนิมิตฝันของ นะ พวกที่คลั่งไคล้พญานาค นะครับ เสร็จแล้วก็พระเนี่ยไปหลอกขาย ไปหลอกขายชาวบ้าน นะ ก็ได้เงินได้ทองมา อันนี้เช้านี้ก็เลย มีเวลาก็เล่าสู่กันฟังถึง ประวัติของ นักร้องหมอลำคนหนึ่ง นะ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่หลบหนีเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ย ก็ไปสร้างพระ วัดใหญ่โตนะ ก็ทำการให้ ความที่เป็นนักร้องหมอลำ ก็ให้คนหลงเชื่อ นะ เอาเงินมา ทำพญานาค นะครับ ทำพญานาคนะ เราจะมีตั้งแต่เก้าหัวมีหัวเดียว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาศัยความเชื่อของคนใน ในพื้นที่นะครับแล้วก็คนต่างจังหวัดที่ เชื่อว่าพญานาคจะให้โชค นะ ก็ สร้างมาเยอะแยะ เป็นลักษณะเหมือนเฟรนไชส์ นะ ก็มีการ พูดถึง อีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งก็มีฐานะ ร่ำรวยจาก การขายเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับพญานาค พวกนี้จะเชื่อมกันหมดนะจะเชื่อมกันหมด ระหว่างกลุ่มที่ขาย นะครับเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับพญานาคนะ ก็ จะมี นิติสัมพันธ์กัน นะครับกับพวก อ้างตัวเองเป็น จอมขมังเวทเป็นเกจิอาจารย์อะไรเงี้ยนะ ซึ่ง ก็ต้องเรียนว่า คนพวกนี้มันใช้ความกระล่อนปิ้นป้อน ความที่เป็น นักร้องหมอลำเก่า เป็นพระเอกหมอลำพูด พูดแล้วคนเชื่อคนหลง นะ ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้มัน มันก็ต้อง ออกมาพูดคุยกัน นะ เมื่อวานนี้ทางอมรินทร์ทีวีก็ได้มีการ สัมภาษณ์ฤาษีนะ ฤาษีก็ได้ยอมรับความจริงหลายๆอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำมันพายนะ ที่อ้างว่าไปซื้อมาจาก สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่ง มันไม่ได้มีการที่บอกว่า ใช้น้ำมันพายอันนี้แล้วจะทำให้สาวหลงสาวรักอะไรหรือทำให้ผู้ชายเนี่ยเอาไปใช้แล้วจะทำให้ผู้หญิงรักผู้หญิงหลง สุดท้ายพออมรินทร์ไปสัมภาษณ์ เป็นโป๊ะแตกก็คือ ไปซื้อมาจาก พวกตลาดทั่วไป นะไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ ฤทธิ์เดชอะไรเลยเอามาขาย นะขวดนึงตั้งหลายบาท ถึงบอกว่า ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันไม่มีจริงหรอกไอ้น้ำมันพงน้ำมันพายให้คนรักคนหลงอะไรเงี้ย ถ้ามันดีจริงเนี่ยนะ มันก็คง <laughs> เอาไปใช้ กับคนทั้งประเทศแล้ว นะไม่ต้อง ไม่ต้องมาอยู่ในจอมพวก พวกข้างไสยศาสตร์นะ หรือเหล็กไหลนะ ไอ้ที่ มีคนชอบ อ้างเป็นเหล็กไหลเนี่ยจริงๆเป็นแร่เหล็กทั้งนั้นแหละ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือแม่เหล็กดูดนั่นแหละ นะ ถ้าลองมาให้เรายิง รับรอง ตายคาที่หมดอะ ไม่มีว่าไม่เข้าอะนะ ไอ้พวกที่ว่าอ้างเหล็กไหลอะไรทั้งหลายแหละจอมขมังเวทอะไรที่ ไปทำพิธีตัดอยู่ในถ้ำอะ พวกนี้นะ ถ้ามาให้พวกผมยิงอะ รับรองตายหาหมดอะนะครับไม่มีทางรอดสักสักรายพวกไอ้ถือเหล็กไหลไอ้แม่เหล็กดูดตรงตู้เย็นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ความเชื่อพวกนี้มันจะเป็นความเชื่อที่ผิดๆมันไม่มีจริงหรอกนะครับไอ้พวกเหล็กไหลพวก นะน้ำมันพาย หรืออะไรมันมาซื้อมาจาก ทางนั้นน่ะตาม พาหุรัดสำเพ็งหรือ อะไรพวกนี้มาหลอกเอา ซื้อถูกขายแพง นะอ้างเป็น พวกไสยศาสตร์เก่งๆพวกนี้ แต่จริงไม่มีฤทธิ์เดชหรอก โดนส้นตีนก็ตายหมดพวกนี้ ผมเห็นมาเยอะแล้ว พวกที่อ้างเป็นร่างทรงพอเจอตำรวจใส่กุญแจมือ นะออกจากร่างทรงไม่ทันเลย นะครับหรือพวกร่างทรงแบบฤาษีแบบเนี้ย โดนส้นตีนสักสี่ห้าดอกเนี่ย รับรอง นะ กลายเป็นคนธรรมดาทั้งนั้นนะ ถึงบอกว่าบางทีมันอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆยิ่งเราไปหลงเชื่อ นะครับ พวกอย่างเงี้ยพวกเดรัจฉานวิชาเนี่ย มันก็ทำให้เราเสียเงินเสียตัวมาเยอะแล้ว นะยิ่งพวกแม่ไม้เนี่ย นะ เจอฤาษีปากหวาน ฤาษีคารมคมคายหน่อย หลง นะหัวปักหัวปั๊ม สุดท้ายก็ยอมเป็นเมียฤาษีหมดอะ ตกเป็นเมียฤาษีไงเพราะอะไรเพราะความที่ นะหลง มันไม่มีจริงหรอกไอ้น้ำมันพายน้ำมันเพลินหรือน้ำมันอะไรรักอะไรรักหลงรักอะไรไม่มีอ่ะ อย่าไปเชื่อมาก อยู่ที่กิเลสตัณหาของแต่ละคน มีความมากมากในกามารมณ์หรือไม่นะ ไม่ใช่เกิดจากความที่ว่าใช้น้ำมันพายของอาจารย์นู่นอาจารย์นี่ หรือฤาษีตนนั้นตนนี้นะ ตอนนี้มันก็โยนกันไปโยนกันมาอยู่ นะ คนนั้นก็บอกกูก็ไม่ได้สร้างพญานาคคนนั้นก็บอกกูก็ไม่เกี่ยว คนนั้นก็ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเกี่ยวหมดอ่ะ นะวันนี้เนี่ย ทางกรมป่าไม้จะไปแจ้งความน่ะ เท่าที่ผมได้คุยกันเนี่ย สิบเจ็ดคน นะ ร่วมกันบุกรุกป่าสงวน ซึ่ง ขณะนี้ผมทำเรื่องจากสภ.กกตูมเนี่ย มาให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือปรสเนี่ย เป็นผู้ทำคดีแทน อันในพวก พวกเดรัจฉานวิชาอะไรต่างๆเนี่ย นะ ยูทูบวงยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยนะ เดินทางจาก ที่นู่นเนี่ยนะอีสานเนี่ยมากรุงเทพ คือผมจัดทัวร์มากรุงเทพกันนะ เพราะว่าโดนกันสิบเจ็ดคนสิบเก้าคนยี่สิบคนเนี่ย มาต้องมารถตู้สองคัน มาเขาเรียกจัดทัวร์ จัดทัวร์มาเที่ยวกรุงเทพ นะ ค่าใช้จ่ายมันจะได้ สมน้ำสมเนื้อหน่อย เวลาเป็นผู้ต้องหาในคดีบุกรุกป่าพวกเนี้ย หรือตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันจะได้ สบายหน่อย เดินทางมาขึ้นศาลอาญารัชดานะ นะ แล้วก็ได้มาเที่ยวกรุงเทพเนี่ย เวลาติดเนี่ย จะได้ติดที่เรือนจำกรุงเทพนะ คดีป่าไม้เป็นคดีพิเศษ เป็นกฎหมายพิเศษ ไอ้เพศเพศแบบขาดเจตนาไม่รู้ไม่เห็นนะ อย่างกำนันเนี่ยกับเมียกำนันเนี่ย คลิป วิดีโอเนี่ย นะที่ไปตักดินหน้าคนอื่นกำนันมาคุมเองเนี่ย รับรอง โดนทุกดอกอะนะ ไอ้พวกร่วมสนับสนุนเนี่ย นะครับ ตักดินมาถมเนี่ย ไอ้นี่ก็มีความผิด รถแทรกเตอร์รถแมคโครที่เอามาใช้ในการกระทำความผิดก็ต้องให้ตำรวจยึดไว้เป็นของกลาง นะนอกรถแมคโครที่เห็นอยู่ปรับพื้นดินเนี่ย รถแทรกเตอร์ปรับพื้นดิน ทุกอย่างคือของกลางหมดอะนะ ก็ถือว่าซวยไป นะครับ สำหรับผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ก็ ผมก็ร้องนายอำเภอ ให้ช่วยจัดการด้วย นะเป็นนายอำเภอเนี่ยอ่าเป็นเป็นโทษทีเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย นะพบเห็นการทำความผิดของการตัดต้นไม้ทำลายป่า นะการบุกรุกป่าสงวน แต่เพิกเฉย ก็ถือว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ก็เดี๋ยวจะไป เช็คบินที่ปปปให้อีกดอกหนึ่ง นะสำหรับผู้ใหญ่บ้านนะ หมดแต่เป็นลำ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 เนี่ย แล้วก็ไปเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย อันนี้ถือว่ามีส่วนได้เสีย เพราะว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ แล้วพบเห็นการทำความผิด นะมีการตัดไม้มีการบุกรุกป่าสงวน นะครับ ก็ถือว่าเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องโดนด้วยนอกจากกำนันกับเมียที่ไปถมดินนะผู้ใหญ่บ้านมาเป็นยูทูบเบอร์นะ ทุกอย่างคือพบเห็นการกระทำความผิด นะครับแต่ไม่ดำเนินคดีไม่แจ้งเจ้าหน้าที่รัฐในการดำเนินคดีผู้ใหญ่บ้านก็โดนด้วยอีกดอกหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวจัดให้นะ หลังจากที่โอนคดีมาที่ มาที่นี้แล้วนะก็จะมีการดำเนินคดีกาวรูดหมดอะ ยูทูบเบอร์คนไหนที่ตัดไม้ยูทูบเบอร์คนไหนที่ช่วยดึงดาวนะยูทูบเบอร์คนไหนที่อยู่ลำคลอง อ่ะมันมีภาพปรากฏหมดแล้วเพราะว่าอมรินทร์เขาทำ ทำได้ดีมากอ่ะชี้เป้าให้ให้ชัดเจนหมดว่า นายกนายขอดึงอะไรนายขออะไรจ่าคนไหนทำอะไรมันชัดหมดแล้ว แทบไม่ต้องทำอะไรเลยเอาภาพของอมรินทร์ทีวีไปดำเนินคดีนะครับที่ปตส แล้วก็กรมป่าไม้ก็ไปดำเนินคดีได้ กำนันคนไหนนะมายืนคุมงานรถแมคโครคันไหนตักดินมาถมรถหกล้อ กี่เที่ยวนะ เสร็จหมดอ่ะนะผู้รับเหมานะปั้นพญานาค ก็เสร็จหมด จะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น นะเอา ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ คุณมาปั้นพญานาคอ่ะคุณก็ต้องรู้หมดแหละ ส่วนคุณจะปฏิเสธหรือรับอะไรก็ไม่ว่ากัน ในชั้นสอบสวน นะ ดังนั้นเนี่ย คดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย ทำไปทำมาผู้ต้องหาเกือบยี่สิบคน ถ้าผมนับเนี่ยตอนนี้ยูทูบเบอร์มันมีสิบ มีอยู่สิบสอง ผู้รับเหมาถ้าจะไม่ผิดมีอยู่ห้า ก็สิบเจ็ด นะไม่รวมไม่รวมผู้ว่าจ้างนะสองผัวเมียอีกสองเป็นสิบเก้า กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะเมียกำนันอีกสามแต่ก็ยี่สิบกว่านะยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ยังมีผู้สนับสนุนบางคนที่อยู่อยู่ในคลิปอื่นอีกรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสองคน นะได้มาเที่ยวกรุงเทพกันแน่นอนยี่สิบสองคนเนี่ย รับรองว่า ได้มาเต้นแมลงเกงกอง นะ หรือจะมาเต้นเต่างอย คงคงเหนื่อยหน่อยนะโดนคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย ยี่สิบกว่าคนเนี่ยนะ รับรองว่า สดชื่นกันนะนะ ได้หมดสดชื่น นะพวกเนี้ย ยี่สิบกว่าคนเนี่ยได้หมดสดชื่นนะ นะครับ เรื่องของ ภูเหล็กไฟเนี่ย พี่น้องประชาชนคงอาจจะไม่รู้ความจริงนะ คนของเราเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับ ที่ฝังตัวอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเนี่ย ก็เรื่องภูเหล็กไฟเนี่ยมันมีอาถรรพ์อยู่อย่างหนึ่งคือว่า ภูเหล็กไฟเนี่ย คนชั่วๆเนี่ย เวลาที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอ่ะ มักจะพบกับอาถรรพ์ มักจะมีอันเป็นไปสำหรับคนชั่วๆนะครับต้องบอกก่อน คนที่คิดไม่ดีคนคิด ชั่ว นะจิตใจชั่วช้าสามาน ไอ้พวกที่นะครับทำผิดกฎหมาย นะและขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอ่ะ คนพวกนี้ส่วนมากเนี่ยนะครับ จะพบกับความวิบัติทั้งนั้นนะ ใครที่ นะ มีความประพฤติเป็นโจร นะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอ่ะ ผมเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ย พบกับความวิบัติ พบกับความ นะ เดือดร้อนทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นคนดีเนี่ย ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ย ก็จะมีแต่ความเขาเรียกอะไรจะมีแต่ความสุขความเจริญ